สองสาม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suwanna Bannob รหัสศูนย์สองเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรุดาบำรุงรหัส ศูนย์สามหนึ่ง คณะครุศาสตร์สาขาฟิสิกส์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา present เรื่องกฎหมายเกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูค่ะ ค่ะสำหรับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศสองห้าสี่สองและที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศสองห้าสี่สองนะคะและที่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นกฎหมายหลักที่บัญญัติเกี่ยวกับการจัดการศึกษาในราชการในราชอาณาจักรราชอาณาจักรไทยครอบคลุมกับการจัดการศึกษาทุกระดับและทุกประเภทโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่คนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาและความรู้และคุณธรรมมีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ พระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดให้มีคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและกรรมการการอาชีวศึกษาคณะกรรมการการอุดมศึกษาและคณะกรรมการมาตรฐานการศึกษาเพื่อทำหน้าที่กำหนด นโยบายแผนและมาตรฐานการศึกษาตลอดจนกำกับดูแลการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
ค่ะต่อมานะคะ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองห้าสี่เจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เป็นกฎหมายที่บัญญัติเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ครอบคลุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกประเภท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ มีขวัญและกำลังใจในการทำงาน มุ่งมั่นให้บริการทางการศึกษาแก่ประชาชนอย่างมีคุณภาพ พระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดให้มีคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อทำหน้าที่กำหนดนโยบาย และหลักและหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคลาบุคคลของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นพระราชบัญญัติสภาสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองห้าสี่หกค่ะเป็นกฎหมายที่บัญญัติเกี่ยวกับการจัดตั้งสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีบทบาทในการส่งเสริมพัฒนาและกำกับดูแลการจัดการศึกษาค่ะพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะกำหนดให้มีให้มีสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับชาติและสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะ พระราชบัญญัติทั้งสามฉบับนี้มีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาในราชอาณาจักรไท โดยทำหน้าที่กำหนดกรอบและแนวทางการจัดการศึกษาการบริหารงานบุคคลของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา และบทบาทของสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาในการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ